ยังไม่เคยซื้อค่ะเพราะว่าราคามันน่าจะสูง
เคยค่ะ
เคยใช้ค่ะ
ใช้อยู่ค่ะ กลิ่นหอมแล้วมี glitter ด้วยค่ะ ดีมากเลยอะอยากใช้อะ
หอมค่ะหอมชอบ
ซึมง่ายค่ะ
ไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะ
หอมทะลุแมสเลยอ่ะ
2-3 พันได้
2,000เลยไหมคะ
1,790ค่ะ
4,000 กว่าบาทน่าจะถึงนะคะ
4-5,000ได้นะคะ
2,000บวกแน่ๆค่ะ
ซื้อที่ไหนคะเนี่ยซื้อที่ไหนได้บ้าง <laughs> อยากได้แล้วอ่ะ
โอ้โหซื้อค่ะซื้อไปแจกเลย
คุ้มมากค่ะ
ดีเลยค่ะคุ้ม
โอ้จริงเหรอคะ ซื้อเลยค่ะ เอาค่ะ
ใช่แล้วนะครับ ต้องบอกว่าเซตนี้นะครับเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของบริษัทอามาโดจริงๆนะครับเพราะว่าไปไหนมาไหนก็จะมีคนแซวว่าเอ้ยเนี่ยกินคอลลาเจนไม่ได้นะอาจจะแพ้ปลานะ แต่ว่าครีม Gold Caviar เนี่ยเขาซื้อนะจำได้เลยนะ ราคาน่ารักมากเลย วันนี้นะครับใจหายนิดนึงเพราะว่านี่คือ on air สุดท้ายแล้ว ตามหลักของอามาโดเลยนะครับเราเนี่ยจะทำให้ราคาเนี่ยน่ารักนะครับหรือว่าถูกกว่าความเป็นจริงนะครับแล้วพอทุกคนชอบเนี่ยค่อยมาอุดหนุนกันในราคาปกตินะครับแล้ววันนี้เป็น on air สุดท้ายของเซต Gold Caviar Premium Set แล้วนะครับอันนี้เนี่ยจบครบในเซตเดียวนะครับที่ทุกคนจะได้ไปในโปรโมชั่นวันนี้คือได้ cleansing ที่เป็นไข่ปลาคาเวียร์แล้วก็ผสมกับทองคำ 24K จากสวิตเซอร์แลนด์นะครับแล้วก็เป็นโลชั่นทาผิวกายนะครับแล้วก็เป็นโทนเนอร์นะครับเป็นเซรั่มนะครับและก็จะเป็นในตัวของมาร์กหน้าเนี่ยนะฮะมาร์กหน้าก่อนนอนนะครับซึ่งเซตนี้นะครับถ้าเกิดว่าฟังไม่ทันมีวิธีใช้อย่างละเอียดด้านหลังแล้ว ปกติแล้วเราเปิดตัวนะครับอยู่ที่เซตละ 2,990 บาทนะครับแต่เดี๋ยววันนี้ทิ้งท้ายโปรโมชั่นเป็นยังไง รอโทรกันนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยขอ test ให้ดูก่อนเลยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็น best seller ของเราเลยนะครับเราเลยจับมาทำเป็นเซตซีรีส์นี้นะครับตัวนี้คือเซรั่มที่เป็นไข่ปลาคาเวียร์ผสมทองคำนะครับถ้าเกิดว่ามีริ้วรอยที่ไหนเนี่ยให้ทาไปตรงนั้นนะครับแต่ตอนนี้ผมทามาเนี่ยจะเป็นปีแล้วนะครับเพราะตัวนี้เราขายมาหลายปีแล้วนะครับก็ทาได้เลยไม่ว่าจะเป็นรอยร่องน้ำหมากนะครับตรงตีนกาตรงนี้หรือหน้าผากต่างๆนะครับก็ทาไปนะครับตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าทาทุกวันริ้วรอยจะแลดูตื้นขึ้นนะครับหรือว่าใครที่แบบว่าอยากจะบำรุงนะครับในส่วนของผิวหน้าก่อนนอนเนี่ยก็มาร์กตัวนี้ไปนะครับเป็นมาร์กหน้าทองคำแบบนี้เลยมาร์กทิ้งเอาไว้เนี่ยจะเป็นเนื้อสีทองแบบนี้เลยนะครับทิ้งเอาไว้ครึ่งชั่วโมงก่อนนอนนะครับก็จะเห็นเลยว่าเนื้อหน้าเนี่ยนะครับจะเป็นผิวทองคำแบบนี้นะครับแล้วค่อยล้างออกครึ่งชั่วโมงแล้วก็นอนนะครับหรือว่าในส่วนของผิวกายนะครับตัวนี้เนี่ยก็เป็น item ขายดีนะครับเพราะว่าตัวนี้นะฮะจะทำให้ผู้หญิงหลาย ๆ คนนะครับไม่ต้องไปทา glitter เวลาไปงานแต่งงานวันเกิดเพื่อนนะครับโชว์ผิวนะฮะเปิดไหล่ได้เลยนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามีเกล็ดทองคำนะครับจะทำให้ผิวเนี่ยแลดูกระจ่างใสขึ้นมานะฮะซึ่งปกติแล้วเซตละ 2,990 บาทนะครับแต่วันนี้นะครับ2เซตแบบนี้เนี่ยคือ 5,980 บาทเราหั่นราคาไปเลยครับ2เซตแบบนี้จ่ายเพียง 999 บาท on air สุดท้ายครับพร้อมแล้วโทรมาได้เลยที่ 1451 หรือ Line @Amado นะครับวันนี้ขอบคุณคนไทยทั้งประเทศนะครับที่อุดหนุนครีมเซตนี้มาตลอด 2 ปีนะครับวันนี้เป็น on air สุดท้าย หลังจากนี้เนี่ยเราจะกลับมาจำหน่ายนะครับเซตละ 2,990 บาทนะครับวันนี้เอาไปเลยครับ 2 เซตแบบนี้ 5,980 ลดเหลือเพียง 999 บาท จะใช้ได้ร่วมครึ่งปีเลยนะครับโทรมาเลยครับที่ 1451 หรือ Line @Amado นะฮะซึ่งให้เห็นเลยนะครับว่าเนี่ยพอทาไปนะครับนี่ผิวหน้าเป็นอย่างนี้เลยนะครับแล้ววันนี้นะครับไปดูหนึ่งในผู้ใช้จริงที่ทำให้ครีมเซตนี้เนี่ยขายดิบขายดีก็คือคุณบีอัมภัยรัตน์นะครับเมื่อ 2 ปีที่แล้วเนี่ยคุณบีมาเริ่มงานที่ Amado นะครับก็ต้องบอกว่าแลดูไม่ค่อยมั่นใจนะครับผมก็เลยให้ครีมเซตนี้เนี่ยไปลองใช้นะครับคุณบีนะครับจากตอนที่รู้สึกว่าต้องแต่งหน้าหนาๆนะครับโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะเนี่ยนะฮะทุกวันนี้ครับหน้าสดเลยนะครับแล้วริ้วรอยเนี่ยที่เคยมีนะครับก็แลดูตื้นขึ้น ผิวหน้านะครับก็แลดูกระจ่างใสขึ้นนะครับวันนี้ก็ดีใจกับพี่บีนะครับในวัย 40 ปีแต่หน้าสดออกจากบ้านได้นะครับและตอนนี้เซต Gold Caviar Premium Set ของเราเนี่ย2เซตนะครับใช้ได้ครึ่งปี 5,980 บาท เซตละ 2,990 ที่เรากำลังจะปรับราคาไปขายราคาเท่าเดิมเนี่ยนะครับแต่วันนี้เอาไปเลยครับ2เซตจ่ายเพียง 999 บาท รีบโทรมาเลยครับที่ 1451 หรือ Line @Amado นะครับวันนี้ย้ำเลยนะฮะว่าใช้ในตัวของเซรั่มเนี่ยนะครับทาในส่วนของริ้วรอยนะครับริ้วรอยจะแลดูตื้นขึ้นนะครับหรือว่าผิวกายเนี่ยนะครับก็จะทำให้ผิวเนี่ยแลดูกระจ่างใสขึ้นนะครับแล้วก็มีตัวมาร์กหน้าก่อนนอนด้วยนะครับวันนี้ทั้งเซตนี้นะครับ2เซตจุกๆไปเลย 5,980 ลดเหลือ 999 บาท รีบโทรมาก่อนนะครับที่ 1451 หรือ add ไลน์นะครับที่ Line @Amado นะฮะแล้ววันนี้นะครับถ้าเกิดว่าหลายคนบอกว่าโอ๊ยโอกาสสุดท้ายแล้วอยากได้แต่ยังไม่พร้อมนะครับยิงมาให้สายไม่ว่างไว้ก่อนนะครับถ้าโทรมาสายไม่ว่างคือได้สิทธิ์แล้วนะครับเดี๋ยวพนักงานโทรกลับไปจองสิทธิ์ไว้ก่อนได้เลยให้ไปส่งสิ้นเดือนก็ได้นะครับไม่ต้องโอนเงินด้วยไม่ต้องจดเลขบัญชีด้วยนะครับของถึงหน้าบ้านค่อยจ่ายเงินนะครับวันนี้ 2 เซตจ่ายเพียง 999 บาทโทรมานะครับที่ 1451 หรือ Line @Amado นะครับและสุดท้ายนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนครีม Gold Caviar Premium Set มาตลอด 2 ปีนะครับ